มาดอมาด้อโ้มากมากเหรอมากมากเต็มตาแล้วจ้ะจุดเดียวว้าวมูอจะเห็นอย่างบนโอ้ยมันหลีกเก็บขามขึ้นพุณเหมืนหญิงเฮ็ดรอบข่างรอบเอวพี่น้องเอ้ยจะเสิเอามองใจอันเนี้ผัดเหลืองกับลามเลยพี่ว่าแล้วปีที่แล้วพี่พ่ออยู่แถวนี้ล่ะ จำได้ก็ข้างบนมันมีเพรามีพนักงานหาหนินหาถาพ่อแจ็คพอตสามกุ้มแหละวะสัน้นหญิงเตฟฟันพอ่อทั้งทั้งถนนนั่นแจ็คพอตสามกุ้ม,มแจ็คพอตใหญ่กว่านี้อีกกุ้มใหญ่เธอถ,ถ่ายให้เต็มที่ไปเลยถ่ายคลิป <c oughs> เกลเจ้าในเบิร์ดเนี่ยมันเริเ่มือ Cốt. Này. Cốt. Cốt. Ừ, hết, hết. hết hết anh ạ, mặt hết hết, anh mặt mà mặt mà mặt đâu mặt đâu mặt đâu mặt ôi mặt đâu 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 mặt มาพี่น้องมาตักุ้มนี่จ้ะไหลจนงงเลยพี่น้องจะสิเอากุ้มใดก่อนมันหลมันหลจน่อยงงมาแล้วแคสิเอากุ้มแดก่อนเนาะเอไ้้ายกับใกล้แต่ฟน Hey everybody มาเด้อมาเด้อมาเด้อูห์มากมากเหรอมาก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 หลายักอันนีจ้าใช่ฮรั่งสปีกไทยเขาเลือกเอาเนาะเลือกเอายิงเพิ่นเขามาซาเพิ่นพ่ออันยังก่อนเลือกเอาเลือกซาเติบยุคนคนเริ่มเปื่อยเปื่อยเนาะ กง่ายนึง่ยเป็นไแ่งอยเป็นังดนาน้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อเก็บเ็ดมันมวนนกันจ้ะต้งมวนน้ำกันจ้ะพี่น้องหวานน ยิงเอ้ยปวดออยาเฮ็ดเต็มไปนะญิงเนาะปวดหัวอีกนั่นมาแต่ก้องมาใกล้ๆันสองอยดตูร์ เต็มตาแล้วจ้ะจุดเดียวพี่น้องยันไปได้เอแม่งกล่อมไงวันมามามาอะไรเลบนายค่ะพี่น้องเก็บจนวินไฟไฟไฟเก็บจนวินจากวันนี้จ้ะโอ้ยพุ่น้อง

bidu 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 bidai, ah bino, paket sedut, ron-ron, ini, ayo, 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 ayo,